จากคลิปที่แล้วที่เราได้ทำการปริ้นตะขอรูปตัว S ด้วยวัสดุ PLA และ ASA คลิปนี้จะมาทดสอบความแข็งแรงกันครับ การทดสอบแรกจะเป็นการทดสอบความแข็ง โดยผมจะนำวัสดุทั้งสองมาขูดกันเอง จะเห็นว่า PLA มีการสึกที่มากกว่า ASA ในการทดสอบการทนต่อแรงดึง ผมจะใช้เครื่องชั่งน้ำหนักแบบแขวน เกี่ยวไว้ที่ปลายของตะขอ โดยเครื่องชั่งน้ำหนักจะถูกผูกติดไว้กับถัง ที่ผมจะใส่น้ำหนักเพิ่มไปเรื่อยๆ จนกว่าตะขอจะรับไม่ไหว โดย PLA เมื่อใส่น้ำหนักถึง ห้าจุดเจ็ด กิโลกรัม วัสดุเกิดอาการยืดจนตะขอไม่สามารถเกี่ยวเชือกไว้ได้ ในส่วนของ ASA เมื่อใส่น้ำหนักให้เท่ากับจุดที่ PLA รับไม่ไหว วัสดุ ASA ยังคงปกติมีการยืดเล็กน้อย พอเพิ่มน้ำหนักไปเรื่อยๆ จนถึง แปด กิโลกรัม วัสดุเกิดอาการฉีกขาด จนทำให้ที่ชั่งน้ำหนักหล่น สรุปครับ วัสดุ PLA มีความแข็งแรงน้อยกว่า ASA เมื่อเจอแรงดึงจึงเกิดอาการยืดจนเนื้อพลาสติกเปลี่ยนเป็นสีขาว จนทำให้ตะขอที่เกี่ยวหลุด ส่วนวัสดุ ASA มีความแข็งที่มากกว่า จะสังเกตเห็นว่าวัสดุมีสีขาวที่เกิดจากการยืดน้อยกว่า แต่เมื่อรับแรงจนถึงจุดที่วัสดุรับไม่ไหว จะเกิดอาการฉีกขาดทันที ในคลิปต่อไปจะเป็นการทดสอบเกี่ยวกับการทนต่อความร้อนและสภาพแวดล้อม